ตั้งฉาก บอกทหารให้ทหารหยิบทหารหยิบมา
ลองชมแล้วชายก็ได้ ดี
โอ้ ทูลหัวใช่ตัวของพี่ ยังภักดีรักมันไม่มีวัน แน่ นาย
ขอที อย่าแรกรักก็ดีเห็นมากมี ผู้ชาย
อย่า มัวอาย รักน้องจนตายไม่นายสิ้นเงา
เสด็จพี่เพคะ นอนคิดสักนิดพี่จ๋า
รักแน่ รักแท้ การดา
คำสัญญา
ที่ให้
สาบานได้ไหมเล่า
กุสุมา
ขวัญจิตเจ้าอย่าได้คิดแปรผัน
กุสุมา
ถ้าอย่างนั้นสาบานสาบานหน่อยสิพี่ ทำไมมาแอบดู
ฟัง นะน้องพี่ขอสาบาน จะรักน้องยิ่งยืนนานชีวิตเดิมพันให้เจ้า
หากเป็นจริงดังคำสาบาน พี่ต้องการน้องยอมดังกล่าว
ขอ จูบ
อุ๊ย อย่าทิ้ง
อย่าคิดปิดบังจูบลางสักครา
หม่อมฉันยังอยู่นะเพคะ
สีแก้มช้ำเป็นกอง
รักเจ้าพี่เฝ้าประคองอย่าด่วนร้อง ไปเลยเจ้า
รักจริงแน่ตา วิวาดังกล่าว
พี่จะเฝ้า คอยฟัง
คุณกระหม่อมเจ้าค่ะ ดูสิเพคะ
อะไรน้องหญิง
ตามมาก่อกวนกันตลอดเลย ผลไม้ของช่วยจืดไปหมดเลย
ช่างงามน่าจริงนะแม่เชษฐาภคินี
เบาๆหน่อยนะเพคะพระองค์
หยุดเดี๋ยวนี้นะเทยา
มานั่งเบียดเสียดสี กับพ่อ นักคีตศิลป์ มาใกล้ชิด ติดตัว
หม่อมฉันก็อยู่
แม่ช่างไม่กลัวเสียเต็ม เนี่ยเหรอ
ทำไม
มาสอนจริงหรือเปล่า
ก็สอนนะสิ
ไม่เห็นจะมีอะไรเสียเพคะ
ไม่เห็นมีใครอยู่เลยเล่นอยู่กันสองต่อสอง
ใช่
ลูกศิษย์เขาเคียงเอียงแก้ม พอครูก็แทง ดมกลิ่น
มารผจญตลอด
มาสอนพิน13 สาย หรือปล่อย ให้ชายอสอ หรือว่า เสียงพินมันไม่เหมาะ ให้ชายอ
โอ้ยดูสิเจ้าค่ะ
สอ เล่นลิ้น
อุ้ยดูทำหูทำตา
เทตยา
ต้องสอนพิน กันจนเพลีย จึงมา
ตายแล้ว
นั่งเคียร์ สายพิน
นี่
อาทิตยา
คุณกระหม่อมเพคะ
จะมากเกินไปแล้วนะ
ใช้คำพูดคำจาให้มันน้อยๆหน่อยนะเพคะ อย่างน้อยๆก็เป็นพระพี่นางของพระองค์นะเพคะ
สอนภาษาอะไรกัน เห็นอยู่หยก
หม่อมฉันก็ยังอยู่ทั้งคน
หัวใจ เดือดเลือดพล่านมาพูดพาโดยเฉพาะ
อย่าไปยอมเพคะยอมมานานแล้ว
มาทำคอมเมนต์เห็น เหมาะดูหรือ มายกพูดหมิ่น
ก็จริงนะสิไหมคะ
น้องคงอยากเรียนพิน
อิจฉาเพคะ
แม้ มาดูหมิ่นใจพี่ ขอ
สารเดงลงไปทางนู้นเลย
เชิญ คู่
เกะกะ
สี
ไปดูสิเนี่ย
ช่วยสอนพี่ สิ
หวานหวานนะ
พี่นาง
พี่นี่ขอ
เพคะ
สละสิทธิ์ โดยไม่คิดทวงศักดิ์
ขี้อายว่างั้น
ห้องนอนพี่ ที่พัก ที่เป็นสำนักหัดพิน อีกทั้ง อาหารหวานเปรี้ยวทั้งของเคี้ยวของโปรด
ใช่
ทำไมเหรอ
เพื่อสร้างพลังสร้างประโยชน์เมื่อตอนน้องโดดดีดดิ้น
อย่าไปยอมเพคะ
ฟังเสียงพิน แล้วดิ้นไปด้วย
พี่นาง นี่เพคะ
เพราะครู มี ไปไหน
กล้วยเพคะ
เพราะครู มีกล้วยให้กิน
สงสัยไม่มีกล้วย
พี่นาง
ดวงกูไม่ค่อยดีแล้วมึงเนี้ย
นางเอกหิวยัง
มากเกินไปแล้วนะ
นึกไป
เห็นหยิมหยิม ไร้กาจไม่ใช่ย่อย
ดูหรือพระราชภาคินัย ช่างไม่เห็นใจ สักนิด นี่เราต้องพลอยมีผิด คงไม่มีสิทธิ์ เรียนพิน มันน่าจะจูบ ลงโทษ มันน่าโกรธ แท้ๆต้องมาเสียรู้ตระแม่
กล้าเหรอ ทำไม
เดี๋ยวพระเจ้าแปล จะมิน
ขอโทษเถิดพระครู ท่านอย่าพึ่งขู่ พึ่งคม จะดุดา ที่สะสม อย่าใช้ อารมณ์ตัดสิน
ไม่ใช่ ล้านลวงนิดเดียว
ทำไม
เดี๋ยวเธอ ประเดี๋ยว น่าดู
น้องอยากกระซิบที่ใกล้หู น้องรักพ่อคู่ใจหิน
ดูเธอยั่ว เหลือเกิน
ทำไมหรอ
ขอให้เชิญไปไกลๆ
มาสิ มาดมไกลๆน้องมีทั้งไอ ทั้งกลิ่น
เรามันกระดูก คนละเบอ
จะทำอะไรเหรอ
อย่างนี้ต้องเจอ เช็คบิน
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มันฉาย จะตามขาก้าวไม่ออกแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ จูบเขาได้ยังไงเนี่ย